เานี่ยก็เลยท้อเลิกลจอลยมาวนครเริมมรกูสีเนาะดีสอดกมรลยาเวลานี้ท้อส้อเนาะที่จะลาวกลท้ี่ใครจะากและกันตัน้เฉกเลยตัวนีเกเนาะมักสเนาะันเล

แต่ว่าเท่าเจอแลวด้วยเลาเราตาลราบูลกเลยตาเราพอพอมุกก็วเนต่อเตบใบใหญ่โพรวนนี้ก่อนนี้ก็เทาเจอเท่าเจอเนาะลูกเจอผัดด้วยมือเตอกตีแบามือเก๋คนเราม่เข้ามาจมไปตี่บบคนเราไล้โจเห็นโดยท่ากอนเนาะโอ้ อีกโลแลแล บloy นะมึกเขกโลแลแลอีกโลแลแลอีกโลแลแลดีนากว่าดบะสู้แล้วแต่เตนเนาะว่าจะว่าก่อนเนาะโอ๋นตาก็หันปนเอาอะลี้แกะลองเชียวเออก็ชมมีขวาอยู่อะ ui ô đồ để ô đồ lại nó có miếu có miếu rồi ui người chế ba mẹ phá được về là cố gắng đắc lại nè là có mua có tập lụt đắc cổ tập lâu là hẳn qua rồi ta lướt ta lướt đắc lên luôn nhà bố tôi tôi nó tôi tôi lo ta

เจ้าโดาด้ยโอ้ไม่ไม่ไม่รผู้จอด้วย่ไม่ไม่ชาหรไม่ไม่ท่ออไม่ไม่ไม่ทำรู้เหเนาะมอนที่ดอมดอกกหลเลยตาตดูเนาะีล้ายังสูแตน่าละเนาะเนอัมนะเนาะองมอเตร์กุหาบทรูลเรอซูเคลกุลาบกตตากยละเน่เนาะทำรู้เหรออื เอาเว้ยด well, ินี่ดิดูดิเอาโลเอาโลเอาโลเอาเว้ยนะบ่จ้อแลตู้งะเล่บ่ก่อโตหนอหนอเนอะอาขุบออีเนะธนาปะเนาะเนาะธนาเมปาเนะยอยายเนะเว้ยดิบ่โตหนอถ้าแต่ตอคาบอโนหนอหนอลนี่อาขุบอโนอัญญาว่าแม่กูก่อ นอดงานแล้วว่าแม่กูก้นนอเจริญสาขดอจอนนอดอีฟราดอริโบโตอ๋จาน่าจาน่าจาน่านอดอีฟาดอริโบโตนอดอาเวตดอเลจ้ออ๋อที่จัดที่จัาที่จัาที่จัดแต่น้าไม่ปั้นมาบ้านเราก็ะโผ่่ยเยดิว้าสุดยอดอ่ะแต่น่าไม่ปะเวร้าเปิดก็รื้ตัวเมือว่ะกัญชาปลาราจะว่าเมื่อไหร่ละเนาะตัวเมื่อวเขาราน้อะตัวเมือว จูเล่เมือนยานาดูกับมากออ่ะดเหรอออกอดตากอนเนาะกอดพัด้าตากอนไม่ปัดเดืนแต่หนเนีม่เตว่าสุดยอดเนาะสุดยอดโอ้โห่อ้โหโอ้โหโด้โลโ้หโอ้โหโน้โห้หโ่เโาอ้โหโอ้โาโอลโหาอเลาโอ่ตหโอ้โหลอ้โหโอ้โหโอออ้ออออออหอออ้อดอ cái thiti bao cái vé, lây được, bảo là bộ được thiti cái cha bảo là gì được thiti làm được chụp luôn, mình nhau được, chơi được, cái cha còn, bắt gặp là ô là, à bộ thiti mẹ, ô là gì tao là na, hai này ô là bộ được thiti làm mẹ, ô là gì thi mẹ là chú lấy cổ đi ba